สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูแนวทางการแก้ไข และก็ต้นตอต้นเหตุของอาการควันไหลถึงแม้ว่าเราจะทำเครื่องมาใหม่เราจะไปคว้านเสื้อสูบมาใหม่นะครับก็สามารถเกิดอาการควันไหลรถกินน้ำมันเครื่องได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับในวันนี้นะครับผมจะย้อนกลับไปในวันที่ผมรับรถคันนี้เข้ามานะครับรถคันนี้มีอาการควันไหลเฉพาะนะครับย้ำควันไหลเฉพาะเวลาเครื่องยนต์ร้อนเท่านั้นในส่วนของเครื่องยนต์เย็นนะครับไม่มีอาการควันไหลแต่อย่างใดนะครับทุกท่านนะ ผมก็เลยได้ทำการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนลงมานะครับก็รู้แล้วล่ะนะครับว่ารถต้องมีอาการลูกสูบเบรกเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งมานะครับทุกท่านนะครับเมื่อเราทำการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนออกมาแล้วนะครับถ้าหากว่าลูกสูบเบรกมันน่าจะควันไหลตลอดเวลาถูกต้องไหมแต่ตอนนี้นะครับมันควันไหลเฉพาะตอนเครื่องยนต์ร้อนอ้าวมันเกิดจากสาเหตุอันใดเล่านะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางแต่ที่แน่ๆลูกสูบมีรอยเบรกชัดเจนนะ ชัดเจนครับพี่น้องนะครับอ้าว นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาดูปลอกสูบกันไปพร้อมๆกันเลยนะวันนี้ก็คือเสื้อสูบปลอกสูบนะครับที่ผมได้ทำการถอดออกมานะครับเท่าที่เรามองดูตอนนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มีเส้นอยู่ 3-4 เส้นเนี่ยลายเส้นตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมได้เอาเล็บไปขูดดูนะครับเอาเล็บไปขูดดูแล้วมันไม่สะดุดนะครับมันไม่สะดุดเล็บนะครับแต่แน่นอนแหละนะครับมันต้องเป็นรอยแหละนะครับ แล้วทำไมนะครับมันถึงมีอาการควันไหลเฉพาะตอนเครื่องยนต์ร้อนก็คือเป็นอย่างนี้ เมื่อกระบอกสูบของเราเกิดการร้อนเกิดความร้อนนะครับกระบอกสูบเกิดการขยายตัวพอกระบอกสูบขยายตัวไอ้ร่องตรงเนี้ย มันขยายลึกมันขยายกว้างมันก็เลยทำให้มีน้ำมันเล็ดลอดขึ้นห้องเผาไหม้นั่นเองในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนรวมไปจนถึงเมื่อเครื่องยนต์ร้อนน้ำมันเครื่องร้อนน้ำมันเครื่องจะเหลวนะครับมันก็สามารถลอดแหวนขึ้นไปที่ห้องเผาไหม้ได้ง่ายเพราะว่ากระบอกสูบมันมีร่องรอยของ ลูกสูบเบรกอยู่นะครับนิดนึงนะครับมันก็เลยเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีควันไหลเฉพาะตอนเครื่องยนต์ร้อนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับรถคันนี้มีอาการกินน้ำมันเครื่องชัดเจนอยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับน้ำมันเครื่องที่เผาไหม้ไม่หมดเนี่ยนะครับที่ว่ารถกินน้ำมันเครื่องมีควันขาวเนี่ยนะครับมันก็จะมาตกค้างอยู่ภายในท่อไอเสียนี่แหละนะครับเป็นเขม่าเป็นความชื้นหรือว่าบางคันหนักๆเลยนะครับก็จะ เป็นน้ำอยู่ภายในท่อไอเสียนะครับเป็นน้ำมันอยู่ภายในท่อไอเสียนะครับดังนั้น การที่เราจะทำเครื่องการที่เราจะแก้ไขปัญหาในกรณีของควันไหลนั้นถ้าหากว่า เราอยากจะรู้ว่าเกิดที่เครื่องนะครับควันที่ไหลเนี่ยมันจะเกิดที่เครื่องหรือว่าเกิดที่ท่อไอเสียนะครับวิธีการจัดการแก้ไข นะครับอันดับแรกก็คือให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับนำท่อไอเสียไปเผานะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาด้วยฟืนด้วยถ่าน นะครับจุดไฟ ก่อไฟกองใหญ่ๆขึ้นแล้วก็โยนท่อไอเสียเข้าไปเลยนะครับให้มันไหม้ให้มันแดงให้มันหมดควันเลยนะครับแล้วค่อยมาทำสีใหม่หรือว่าจะเอาไฟแก๊สเผาในลักษณะแบบนี้นะครับการที่เราใช้ไฟแก๊สเผาในลักษณะแบบนี้ ผมจะใช้แก๊สอยู่ประมาณ1กระป๋องนั่นแหละนะครับโดยเฉลี่ยนะครับบางทีอาจจะไม่หมดอาจจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับผมจะเผาจนกว่านะครับจะเผาจนกว่า จะหมดควันนะครับหรือว่ามีควันเบาบางนะครับเพื่อนๆนะ ในขณะที่เราทำการเผาถ้อยเสียอยู่นี้เพื่อนๆสังเกตดูไหมว่า ปลายถ้อยเสียนะครับตรงที่เป็นเขม่านะครับตรงที่เป็นเขม่าเกาะนะครับเมื่อโดนไฟแก๊สเมื่อโดนความร้อนมันจะเป็นสีแดงในลักษณะแบบนี้ผมอยากให้เพื่อนๆย้อนนึกกลับไปคิดดูนะครับว่ารถคันไหนที่มีเขม่าตกค้างภายในหัวลูกสูบมีเขม่าตกค้างภายในเบ้าฝาสูบหรือว่าห้องเผาไหม้เยอะๆนะครับเมื่อเครื่องยนต์ของเราทำงานไปนะครับมันก็จะร้อนมันก็จะแดงขึ้นแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับว่าไฟแก๊สเผาเขม่าเนี่ยนะครับก้อนเขม่ามันก็จะแดงขึ้นเช่นเดียวกันภายในห้องเผาไหม้นะครับมันมีความร้อนนะครับเขม่าตรงนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นเสมือนถ่านสีแดงนะครับถ่านไฟแดงๆอยู่ภายในห้องเผาไหม้อยู่บริเวณหัวลูกสูบนะครับถ้าหากว่ามีน้ำมันเครื่องเล็ดลอดขึ้นมานิดนึงหรือว่ามีเชื้อเพลิงรั่วเข้าไปนิดนึงเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะดับเครื่องแล้วนะครับรถมันก็จะติดเครื่องเองได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอาการโอเวอร์รันนั่นเองนะครับมันเกิดมาจากเขม่าที่ตกค้างอยู่ภายในท่อไอเสียตกค้างอยู่ภายในห้องเผาไหม้แล้วก็เป็นเชื้อไฟแดงๆแบบนี้นะครับเมื่อไปบวกกับน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับมันสามารถจุดระเบิดเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาหัวเทียนโดยไม่ต้อง เปิดสวิตช์กุญแจนะครับดับกุญแจแล้วรถมันก็ไม่ดับมันจะเร่งเองนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการมั่นใจเผาท่อไอเสียจนมั่นใจแล้วนะครับว่าไม่มีเขม่าตกค้างเราก็มาพูดถึงเรื่องของการคว้านเสื้อสูบกันสักนิดนึง การคว้านเสื้อสูบนี้นะครับสำหรับรถคันนี้กระโดดกันไปที่ไซส์300แล้วนะครับก็คือขยายขึ้นไปประมาณ3มิลนะครับจาก standard นะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้ไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาที่แน่ๆนะครับถ้าหากว่าใครติดตามผมนะครับติดตามผมเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยหลายๆปีที่ทำ คลิปลงช่อง YouTube มาเนี่ย นะครับจะรู้ว่าทุกครั้งที่ผมไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมา ผมก็จะทำคลิปออกมานะครับทำคลิปมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเวลาที่ผมนะครับคว้านเสื้อสูบมาจะต้องทำการตรวจเช็ค2อย่างนะครับ2อย่างนะครับนั่นก็คือการตรวจเช็คระยะห่างของปากแหวนภายในกระบอกสูบนะครับทั้ง2ตัวบนนี่แหละนะครับไอชุดแหวนลานผมไม่ได้ใส่ใจนะ แหวนอัด2ตัวบนนะครับผมจะเช็คระยะห่างของปากแหวนนะครับส่วนมากระยะห่างของปากแหวนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.02 0.04 ประมาณนี้นะครับ 0.04 0.05 นี่แหละนะครับไม่เกินนี้หรอกนะครับ นะครับเมื่อ เรื่องของปากแหวนผ่านไปนะจริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องปากแหวนนะปากแหวนจะชิดปากแหวนจะห่างผมมองว่ามันไม่ได้ควันเพราะปากแหวนเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเห็นรถหลายๆคันนะครับปากแหวนห่าง3มิลเลยนะครับทั้ง2ตัวนะครับแต่รถไม่มีอาการกินน้ำมันเครื่องไม่มีอาการควันไหลแต่อย่างใดเลยนะครับแต่กำลังอัดไม่มีนะครับทุกท่านนะเอานะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องทำการตรวจเช็คนั่นก็คือนะครับเรื่องของความกลมของกระบอกสูบนั่นเองนะครับถ้าหากว่ากระบอกสูบของเราที่ไปคว้านมาไปตีปอกมาเนี่ยนะครับมันไม่กลมถ้าหากว่ามันไม่กลมนะครับมันจะทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดลอดขึ้นห้องเผาไหม้ได้เรามีวิธีการตรวจเช็คดังนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับบอกกันตรงๆนะครับว่าเสื้อสูบตัวนี้ที่ไปทำการคว้านมาเนี่ยไม่กลมนะครับมันมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะอันดับแรกก็ใส่แหวนเข้าไปภายในกระบอกสูบกันก่อนเลยนะครับแล้วก็เอาลูกสูบดันให้แหวนมันเสมอกันนะครับวิธีการวัดแหวนภายในกระบอกสูบเนี่ยนะครับเทคนิคการวัดนี้ผมจะวัดหัวกลางท้ายนะครับในช่วงที่ ลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นแหละนะครับเราจะทำการตรวจเช็คนะครับว่าแหวนของเราสนิทกันกับกระบอกสูบหรือไม่นะครับนี่นะครับถ้าหากว่าใครตาดีๆก็มองออกแล้วล่ะนะครับว่ากระบอกสูบ ของรถคันนี้ไม่กลมดูอย่างไรนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมองดูแล้วดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวเฉลยให้นะครับว่าตรงจุดไหนที่มันไม่กลมนะครับแล้วมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับให้เพื่อนๆได้ดูตอนนี้ก่อนว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมนะครับอาจจะ มือผมอาจจะสั่นอาจจะมองไม่เห็นนะครับทุกท่านนะ อันนี้ก็คือเอาไฟฉายส่องเข้าไปภายในกระบอกสูบเลยนะครับเราจะรู้เราจะเห็นว่าร้านไหนคว้านให้เราดีไม่ดีแค่ไหนนะครับคว้านกลมไม่กลมขัดกลมไม่กลมเรารู้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าหากว่าขัดแล้วไม่กลมนะครับเราก็สามารถนำไปแก้ไขใหม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ตอนนี้ นะครับนี่นะครับจะเป็นภาพนิ่งมาให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้สบายตาขึ้นสักนิดนึงนะครับเห็นไหมมุมบนสุดนะครับมันจะมีแสงลอดเข้ามาระหว่าง ปลอกสูบกับแหวนนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูดีๆนะครับถ้าหากว่ายังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้นะครับทุกท่านนะครับในช่วงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตมุมบนผมจะวงกลมไว้ให้นะนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนาะเห็นไหมเอ่ยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมองยังไม่เห็นเดี๋ยวให้ผมขยายให้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขยายให้นะครับทุกท่านจะได้มองเห็นกันเต็มตานะครับ เอานะครับทีนี้มองกันชัดหรือยังนะครับว่ากระบอกสูบกับแหวนมันไม่สนิทกันนั่นหมายความว่ากระบอกสูบมันไม่กลมในกรณีแบบนี้ผมจะต้องทำการส่งเสื้อสูบกลับไปทำการแก้ไขโดยการขัดใหม่นะครับเพราะว่าลูกสูบยังฟิตอยู่นะครับแต่ถ้ามันหลวมแล้วนะครับแต่ถ้ามันหลวมแล้วเขาขัดมาให้หลวมแล้วนะครับในกรณีแบบนั้นนะครับร้านจะต้องทำการคว้านให้เราใหม่จะต้องรับผิดชอบให้เรานะเราอย่าไปประกอบถ้าหากว่าเราไปประกอบเนี่ยควันไหลตั้งแต่สตาร์ทเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะร้านอะไรที่เราเข้าอยู่ประจำอย่างน้อยนะครับเขาก็ต้องเคลียร์งานให้เราเพราะว่าลูกสูบแหวนเรายังไม่ได้ประกอบแหวนยังไม่ได้ลายนะครับกล่องก็ยังอยู่นะครับสามารถเคลมได้นะครับในเคสนี้ผมจะต้องเอากลับไปทำการขัดกระบอกสูบใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผมถึงจะเอามาทำการประกอบนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ นะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปได้ยินมาจากที่อื่นจากที่ใดที่บอกว่า แหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกันแบบนี้รันอินเดี๋ยวมันเข้าที่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าหาก เราปล่อยงานออกไปแบบนี้นะครับมันไม่เข้าที่หรอกครับกระบอกสูบมันไม่ได้สึกง่ายขนาดนั้นนะครับมันจะทำให้น้ำมันเครื่องแห้งภายในเดือนแรกแล้วก็ลูกสูบจะติดเครื่องจะพังแล้วงานมันจะเข้าเราอีกหนึ่งรอบเราจะต้องรับประกันงานให้เขาแบบนี้อย่าปล่อยงานออกไปเด็ดขาดนะครับควันไหลตั้งแต่ออกจากร้านคุณจะอายไหมถ้าปล่อยงานออกไปแบบนี้นะครับก็เอาไปเป็นแนวทางพิจารณาก็แล้วกันสำหรับผมบอกตรงๆเลยนะครับว่ารันอินแบบนี้ไม่หายควันมีแต่จะพังไปข้างหน้านะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ